การบริหารโรงงานอุตสาหกรรมด้วยหลักการมองเห็น เป็นระบบที่ใช้สนับสนุนการปรับปรุงผลิตภาพทั่วทั้งโรงงาน โดยจะครอบคลุมถึงปัจจัยต่างๆ เช่น ความปลอดภัย คุณภาพ การส่งมอบตรงเวลา การสร้างผลกำไร และการสร้างขวัญกำลังใจ โดยมุ่งแสดงด้วยสัญญาณ แถบสี และสัญลักษณ์ต่างๆ ในสถานที่ทำงาน เพื่อสื่อสารให้พนักงานหรือผู้เกี่ยวข้องทราบถึงข้อมูลข่าวสารที่สำคัญของสถานที่ทำงาน ซึ่งจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการควบคุมการผลิต และใช้เป็นสารสนเทศสำหรับป้องกันความสูญเสีย ดังนั้น การควบคุมด้วยการมองเห็น เป็นเทคนิคพื้นฐานในการเพิ่มผลิตภาพ ที่สามารถช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพ มีคุณภาพ และมีความปลอดภัยในการทำงานมากยิ่งขึ้น
ที่บริษัทพี่มีปัญหาเกี่ยวกับการผลิตไม่ได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ พอจะมีวิธีแก้ปัญหาแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
ปัญหาที่บริษัทของพี่มีอะไรบ้างครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ตอนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับการตรวจเช็คจำนวนชิ้นงานที่ผลิตในแต่ละวัน ไม่รู้ว่าเครื่องจักรเสียเมื่อไหร่ และเข้าไปแก้ไขเครื่องจักรล่าช้า ไม่รู้ทักษะความสามารถของพนักงาน จึงทำให้วางกำลังคนได้ไม่เหมาะกับงาน และพนักงานลาออกบ่อย มีปัญหาในการฝึกอบรมให้เข้าใจในขั้นตอนการทำงาน
อ๋อ ผมคิดว่าปัญหาของพี่ควรจะแก้ไขด้วยระบบ Visual Control System ครับ เดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟังครับ การควบคุมด้วยการมองเห็น เป็นระบบควบคุมการทำงานที่ทำให้พนักงานทุกคนสามารถเข้าใจขั้นตอนการทำงาน เป้าหมาย ผลลัพธ์การทำงานได้ง่ายและชัดเจน รวมถึงเห็นความผิดปกติต่างๆ และแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว โดยใช้บอร์ด ป้าย สัญลักษณ์ กราฟ สี และอื่นๆ เพื่อสื่อสารให้พนักงานและบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกคนทราบถึงข้อมูลข่าวสารที่สำคัญของสถานที่ทำงาน ซึ่งจำเป็นต้องมีความรู้ความเข้าใจหลักการของ Visual Control ในทิศทางเดียวกัน เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการประยุกต์ใช้อย่างมีประสิทธิภาพในองค์กร ประโยชน์ของ Visual Control System 1. ทำให้ทราบสถานะของสิ่งนั้นว่ามีอยู่มากน้อยเพียงใด 2. สามารถทำให้ทราบถึงสภาวะที่แท้จริงว่าเป็นปกติหรือว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นแล้ว 3. สามารถทำให้ทราบว่าจะต้องดำเนินการแก้ไขให้กลับคืนสู่สภาวะปกติได้อย่างไร เทคนิคการใช้ Visual Control System ที่นิยมใช้ทั่วไป 1. บอร์ดสื่อสารต่างๆ 2. Andon หรือสัญญาณไฟต่างๆ 3. คัมบังแสดงระบบการผลิตแบบดึง 4. Skill Matrix 5. Work Instruction and Standard Operating Procedure 6. อื่นๆ บอร์ดสื่อสารต่างๆ ที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม มีวัตถุประสงค์เพื่อสื่อสารให้พนักงานและบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกคนทราบถึงข้อมูลข่าวสารที่สำคัญของสถานที่ทำงาน ยกตัวอย่างเช่น จำนวนชิ้นงานที่ผลิตได้ ณ ปัจจุบัน จำนวนการผลิตที่ต่ำกว่าแผนที่วางไว้ จำนวนงานเสีย เตือนจุดเสี่ยงอันตราย ข้อมูลสถิติความปลอดภัย และอื่นๆ เป็นต้น Andon เป็นภาษาญี่ปุ่นซึ่งแปลว่าดวงไฟ ในระบบ Lean Manufacturing นั้น ระบบสัญญาณแจ้งเตือนพนักงานในโรงงานนั้นเป็นสิ่งจำเป็น โดยที่ Andon จะแสดงสถานการณ์การผลิต ยกตัวอย่างเช่น แสดงสีเขียวเมื่อกำลังผลิต แสดงสีเหลืองเมื่อมีเหตุขัดข้อง แสดงสีแดงเมื่อหยุดการผลิต คัมบัง ในภาษาญี่ปุ่นมีความหมายว่า ป้ายแสดง ระบบคัมบังที่ทางโตโยต้านั้นได้คิดค้นขึ้นมาใช้ในโรงงานในกระบวนการผลิต จะเป็นคัมบังการ์ดที่ส่งสัญญาณเตือนเวลาของจะหมดมาในรูปแบบแผ่นป้ายเล็กๆ โดยมีจุดประสงค์คือผลิตสินค้ามาแบบพอดี เพื่อหลีกเลี่ยงการผลิตที่มากเกินไป และหลีกเลี่ยงการจัดเก็บสินค้าที่มากเกินความจำเป็น หรือ Overstock เป็นเครื่องมือที่มีหน้าที่บอกว่าในขั้นตอนถัดไปของกระบวนการผลิต ต้องการชิ้นส่วนหรือวัตถุดิบกี่ชิ้น วิธีการทำงานของระบบคัมบังคือ การใช้บัตรคัมบังส่งสัญญาณ พร้อมรายละเอียดของสินค้า ชิ้นส่วน หรือวัตถุดิบที่ต้องการ เพื่อส่งสัญญาณไปหาขั้นตอนการผลิตก่อนหน้า ตัวอย่างเช่น แผนกประกอบสินค้าใช้บัตรคัมบังส่งสัญญาณไปขอชิ้นส่วนที่ต้องการใช้ประกอบจากแผนกผลิตชิ้นส่วน โดยในบัตรคัมบังในเบื้องต้นจะมีรายละเอียดข้อมูลที่สำคัญดังนี้ 1. ชื่อและหมายเลขของวัตถุดิบหรือสิ่งที่ต้องการ 2. หมายเลขของบัตรคัมบัง 3. จำนวนชิ้นที่ต้องการ 4. ชื่อผู้ผลิตหรือจุดผลิตที่ต้องการให้ชิ้นส่วนหรือวัตถุดิบมาส่ง ตารางบริหารทักษะในการทำงาน ใช้กำหนดการบริหารงานบุคคล เพื่อใช้วางแผนกำหนดตำแหน่งงาน การกำหนดหน้าที่ เช่น อะไรเป็นสิ่งที่จะบอกได้ว่าพนักงานคนไหนควรต้องทำได้ ความรู้ความสามารถในการทำอยู่ในระดับใด เพื่อทำการประเมินผลงาน และใช้วางแผนปรับปรุงพัฒนาบุคลากรต่อไป การกำหนดบริหารจัดการทักษะจะทำให้เกิดการพัฒนาบุคลากรที่ดี และเป็นการเพิ่มศักยภาพของพนักงาน ให้สามารถทำงานได้ในหลากหลายงาน สามารถปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานแทนกันได้ ในกรณีที่จำเป็น และช่วยให้เลือกคนมาทำงานกับเครื่องจักรที่เหมาะสมได้ วิธีปฏิบัติงาน เป็นเอกสารอธิบายรายละเอียด วิธีดำเนินการกระบวนการย่อยหนึ่งๆอย่างละเอียด หรืออาจระบุคำแนะนำในการปฏิบัติงาน ทำให้ผู้อื่นสามารถอ่าน เข้าใจ และปฏิบัติตามได้โดยง่าย แสดงวิธีทำ Step by Step หรืออาจมีรูปภาพประกอบ
พอได้ฟังเจ๊กอธิบายระบบ Visual Control System แล้วทำให้เข้าใจและเห็นจุดบกพร่อง 2 จุด 1. คู่มือการทำงานยังไม่มีครบถ้วนทุกกระบวนการผลิตจึงทำให้พนักงานไม่มีความเข้าใจในกระบวนการผลิตนั้นทำให้เกิดของเสียความล่าช้าในการผลิตทำให้ยอดการผลิตไม่ได้ตามแผนที่ตั้งไว้ 2. ไม่มีระบบแจ้งเตือนเครื่องจักรผิดปกติหรือเสียหายทำให้ไม่รู้ทันทีทันใดทำให้เข้าไปซ่อมแซมแก้ไขเครื่องจักรล่าช้าทำให้ใช้เวลาในการหยุดเครื่องจักรเพื่อซ่อมนานกว่าที่ควรจะเป็นทำให้ยอดการผลิตไม่ได้ตามแผนที่ตั้งไว้ ต้องขอบคุณเจ๊คที่ได้มาแบ่งปัน แนะนำระบบ Vision Control System ซึ่งเป็นประโยชน์ในการปรับใช้จริง เพื่อแก้ปัญหาในกระบวนการผลิตในโรงงานของผมได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้เป้าหมายที่ตั้งไว้ ผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการและนิสิตนักศึกษา ขอขอบคุณในการรับชมวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ